สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มเรามานำเสนอเรื่องจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ จุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงนะคะ หมายถึงจุดที่อยู่บนเส้นตรงหนึ่งเส้น โดยจะแบ่งเส้นตรงเส้นนี้เนี่ยออกเป็นสองส่วน โดยเส้นตรงเส้นนี้เนี่ยจะแบ่งให้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ เราก็มาพิสูจน์ จุด เรื่องนี้กันเลยนะคะ
โดยที่จะให้ P x y เป็นจุดกึ่งกลางส่วนของเส้นตรง P หนึ่ง P สอง ค่ะ โดยที่ P หนึ่ง จะเท่ากับ x หนึ่ง y หนึ่ง และ P สอง จะเท่ากับ x สอง y สอง จากนั้นเราก็สามารถพิจารณาโดยที่ดูจากรูปนี้ได้เลยค่ะ คือ ส่วนเส้นของ P หนึ่ง B หนึ่ง จะขนานกับเส้นของแกน x ค่ะ และตั้งฉากกับเส้น จะตั้งฉากกับ P A และก็ P และ P สอง B ค่ะ โดยที่ P A P สอง B จะขนานกับแกน y ค่ะ จากที่จุด A และ B ค่ะ จากนั้นจะได้จุด A มีพิกัดเป็น x y x y หนึ่ง และจุด B มีพิกัดเป็น x สอง y หนึ่ง ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็เนื่องจากรูปสามเหลี่ยม P หนึ่ง A P จะคล้ายกับรูปสามเหลี่ยม P หนึ่ง B P สอง ค่ะ ก็จะได้ P หนึ่ง A ส่วนด้วย P หนึ่ง B เท่ากับ P หนึ่ง P ส่วนด้วย P หนึ่ง P สอง ค่ะ แต่ P x y เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรงของ P หนึ่ง P สอง นั่นเองค่ะ จะได้ P หนึ่ง P ส่วนด้วย P หนึ่ง P สอง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ซึ่งหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง มาจาก P P หนึ่ง P ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือครึ่งของ P หนึ่ง P สอง นั่นเองค่ะ นั่นคือและ P หนึ่ง A ส่วนด้วย P หนึ่ง B ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง จากนั้นเราจะได้โดยย้ายข้างนะคะ P หนึ่ง P จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง P หนึ่ง B จากนั้น หนึ่งส่วนสอง P หนึ่ง B ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ P หนึ่ง B ครึ่งของ P หนึ่ง B ก็คือ P หนึ่ง P หนึ่ง A จากนั้น P หนึ่ง A จะเท่ากับ เอ บี เพราะว่าเส้นทั้งสองข้างนี้จะเท่ากันนั่นเองค่ะ
หรือจะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ x ลบ x หนึ่ง เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x สองลบ x นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่า x เนี่ยจะอยู่ระหว่าง x x หนึ่งและ x สอง เนื่องจากว่า x เนี่ยจะอยู่ระหว่าง x หนึ่งและ x สอง ดังนั้นเนี่ย x เนี่ยจะมากกว่า x จะมากกว่า x หนึ่ง และน้อยกว่า x สอง หรือจะได้ว่า x เนี่ยมากกว่า x สอง หรือน้อยกว่า x หนึ่ง นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น x ลบ x หนึ่ง และ x ลบและ x สอง ลบ x หนึ่ง จะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบ ค่าก็จะมีค่าเท่ากันค่ะ ดังนั้น x ลบ x หนึ่ง จะเท่ากับ x สอง ลบ x x จะเท่ากับ x หนึ่ง บวก x สอง ทั้งหมดส่วนด้วยสองค่ะ ในทำนองเดียวกันเนี่ยเราสามารถแสดง y เท่ากับ y หนึ่ง บวก y สอง ทั้งหมดส่วนด้วยสองได้ค่ะ เราสามารถสรุปเป็นทฤษฎีบทได้ดังนี้ค่ะ ทฤษฎีบทกำหนดจุด พี หนึ่ง พี หนึ่ง x หนึ่ง บวก x หนึ่ง y หนึ่ง และ พี สอง x สอง y สอง ถ้าจุด p x y เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง พี หนึ่ง พี สอง แล้ว x จะเท่ากับ x หนึ่ง บวก x สอง ส่วนสอง และ y หนึ่ง y จะเท่ากับ y หนึ่ง บวก y สอง ส่วนสอง นั่นเองค่ะ